สำหรับ อี พี ที่สองนะคะ อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นการกำหนดคำสั่งบนเงื่อนไขของเวลาที่ให้คำสั่งนั้นยังคงอยู่นะคะ ก็จะมีคำสั่งพวก Day Date Cancel FOK IOC นะคะ แล้วก็ Iceberg นะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับคนที่เทรด TFEX เป็นประจำ หรือเทรดสินค้าฟิวเจอร์ในประเทศไทยนะคะ ไปฟังกันว่ามันใช้การยังไงค่ะ นี้เรามาดูความหมายของกลุ่มคำสั่งของการกำหนดเวลาที่ให้คำสั่งนั้นคงอยู่บ้างนะคะ ตัวกลุ่มคำสั่งกำหนดเวลาเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ จะมีตัว Cancel ตัว Cancel อ่ะคือคำสั่งนั้นน่ะจะตั้งรอทิ้งไว้ค่ะ จนกว่าเราจะกด Cancel ดังนั้นถ้าเรากำหนดเงื่อนไขของเวลาเป็น Cancel คำสั่งนั้นจะยังคงอยู่จนกว่าเราจะไปยกเลิกมันนะคะตัวที่สองค่ะ Date คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้คำสั่งเนี้ยอยู่จนถึงวันที่เท่าไหร่ เราสามารถเลือกเวลาได้เลย วันที่ได้เลยนะคะ คำสั่ง Day ค่ะ จะเป็นคำสั่งที่หมดอายุในวันเท่านั้น หมายความว่าถ้าเราคีย์คำสั่งเข้าไปแล้วเราใช้เวลาเป็น Day เนี่ยค่ะ พอสิ้นวันถ้าคำสั่งนั้นไม่แมทมันก็จะยกเลิกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งไอตัวคำสั่งตัว Day นะคะ จะเป็นค่า default ส่วนตัว FOK บ้าง ตัว FOK เนี่ยค่ะ มันคือคำสั่งที่เขากำหนดระยะเวลาว่าถ้าเราใช้คำสั่ง FOK เนี่ย order เนี่ยจะ match ตอนนี้ แต่ว่าถ้าได้ของไม่ครบเนี่ยค่ะ จะไม่เอาเลย หมายถึงว่าเราจะกำหนดทั้งราคาและปริมาณ ถ้าเคาะปุ๊บแล้วมันได้ไม่ครบเนี่ย มันจะ cancel ทิ้งทั้งหมดเลย ส่วนตัว IOC นะคะ เป็นคำสั่งที่เราระบุราคาแล้วก็ระบุปริมาณ ปริมาณมีขายให้เราเท่าไหร่ เราจะเอาเฉพาะที่มันมีขายให้อะส่วนที่เหลือปริมาณที่เหลือที่สมมุติเราเคาะไป ห้าสิบ แต่มันมีขายแค่ ยี่สิบห้า มันจะ match ให้เราแค่ ยี่สิบห้า แล้วปริมาณที่เหลือมันจะ cancel ทิ้งอัตโนมัตินะคะ อันนี้คือคำสั่งที่กำหนดระยะเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะทีนี้กุ๊กจะพาไปคีย์ออเดอร์ค่ะ บนเงื่อนไขของระยะเวลาที่สัญญาที่กุ๊กส่งไปเนี่ยจะยังคงอยู่ เรากำหนดได้ว่ามันจะให้มันอยู่จนถึงเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งไอ้บนเงื่อนไขของเวลาเนี่ยค่ะ มันคือตรง validity เดี๋ยววันนี้จะพาไปคีย์สามอัน คือตัว cancel ตัว date แล้วก็ตัว day เอาเป็นตัว day ก่อนนะคะ ตัว day เมื่อกี้อธิบายความหมายไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวกุ๊กจะลองคีย์เข้าไปทั้ง สาม อัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามดูกันค่ะว่าออเดอร์ที่คีย์ไปตั้งแต่วันนี้เนี่ย ก่อนตลาดปิดเนี่ย ตอนนี้มันประมาณสี่โมงสี่สิบแปด ถ้าเราเปิดตลาดมาพรุ่งนี้เนี่ย ออเดอร์ที่เราคีย์ไว้ตั้งแต่วันนี้จะยังอยู่ตาม validity ที่เรากำหนดหรือเปล่านะคะ อันแรกนะคะจะส่งคำสั่งแบบใช้ day ก่อนนะคะ โดยใส่คำสั่งแบบมีเงื่อนไขค่ะจะกด condition กดตรง day แล้วก็จะตั้งเป็น stop order ว่าถ้าเกิด series M เนี่ยเบรกตรง เก้า เก้าสามสองจุดสี่ กุ๊กก็จะใส่เป็น เก้าสามสองจุดห้า ให้เขาเนี่ยให้คำสั่งช่วยเปิด long ให้กุ๊กหน่อย ห้า สัญญา แต่ว่าใส่เป็น day validity คือ day ก็คือให้มันอยู่แค่วันนี้นะคะ ส่งเข้าไป พอเรากด long เข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัว confirmation นะคะ ว่าเราจะเปิด long ที่ ห้า สัญญาที่ราคา ราคาเมื่อมัน greater than equal to เก้าสามสองจุดห้า ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสามสองจุดห้า นะคะ ส่งคำสั่งเข้าไป ทีนี้กุ๊กจะลองอีกอันหนึ่งนะคะ เปลี่ยน validity เป็น date date คือเราสามารถกำหนดได้ว่าคำสั่งที่เราจะส่งเนี่ยจะให้มันคงอยู่จนถึงวันที่เท่าไหร่ เราลองไปดูกันค่ะว่ามันส่งได้ถึงวันที่เท่าไหร่ วันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภา กุ๊กกดไปไกลที่สุดที่มันจะให้คำสั่งคงอยู่ได้ถึงประมาณปลายเดือนมิถุนาก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนอะตีกลมๆประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะคำสั่งที่ใส่จะเป็นคำสั่งเดียวกันเลย ให้ใส่เป็นเงื่อนไขว่าถ้าเบรกสามสองจุดสี่ก็คือเห็น สามสองจุดห้า เนี่ย ช่วย long ให้ฉัน ห้า สัญญานะคะ สังเกตนะ validity เปลี่ยนเป็น date แล้วก็ตราบใดถ้าออเดอร์นี้ยังไม่ match เนี่ยคำสั่งนี้จะยังคงอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก นะคะ ส่งไป อีกคำสั่งหนึ่งค่ะ validity ที่เป็น cancel ความหมายคือถ้ากุ๊กส่งคำสั่งนี้ไปคำสั่งนี้จะยังอยู่จนกว่ากุ๊กจะ cancel ทิ้ง ใส่เป็น cancel แล้วก็ใส่เงื่อนไขเหมือนเดิมเป๊ะ เก้าสามสองจุดห้า ช่วย long ให้ฉันหน่อย ไม่เกิน เก้าสามสามจุดห้า ห้า สัญญา พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย สังเกตว่ามันก็จะขึ้นว่าเปิด long position ห้า สัญญา แล้วก็ validity เนี่ย good till cancel ก็คืออยู่ไปจนกว่าเนี่ยกุ๊กจะ cancel ทิ้ง ซึ่งมันมีระยะเวลาอยู่ค่ะ ว่ามันจะยาวที่สุดเท่าไหร่ ทีนี้ลองกดไปดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเนี่ยกุ๊ก key order ไปก่อนตลาดปิด ตอนนี้สี่โมงห้าสิบเอ็ดอีก สี่ นาที ตลาดฟิวเจอร์จะปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้ว่า พอเราใส่เงื่อนไขเป็น validity หรือระยะเวลาที่คำสั่งจะยังคงอยู่อะคำสั่งที่อันไหนจะยังคงอยู่บ้าง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วตัว day อะพรุ่งนี้จะไม่อยู่ละ แต่ตัว date จะยังอยู่ ตัว cancel จะยังอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ
One day later.
สวัสดีนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภา เราไปดูกันค่ะว่าคำสั่งที่เราส่งไปเมื่อวาน มีคำสั่งไหนที่ยังคงอยู่บ้าง เราจะเห็นได้ว่าที่เมื่อวานกุ๊กส่งคำสั่งไปค่ะ กุ๊กตั้งเงื่อนไขของเวลาไว้ สาม แบบ ก็คือแบบ day แบบ cancel แล้วก็แบบ date นะคะ เราจะเห็นได้ว่าคำสั่งที่เป็น validity cancel กับ date อ่ะจะยังคงอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการกำหนดเงื่อนไขของเวลาไว้แล้ว ส่วนตัวคำสั่ง day ที่เราส่งไปเมื่อวานหายไปแล้ว ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างกันแล้วเนาะว่าไอการส่งคำสั่งแบบกำหนดเงื่อนไขเวลาว่าคำสั่งจะให้คำสั่งอยู่ถึงเมื่อไหร่ใช้ยังไงนะคะ ทีนี้ไอตัวคำสั่งเนี้ยใช้ได้กับการตั้งออเดอร์ธรรมดาค่ะ เช่นสมมุติเราอยากจะตั้ง long ธรรมดา ทิ้งรอไว้ หรือตั้ง short ทิ้งไว้ธรรมดา หรือเราสามารถส่งคำสั่งที่เป็นเงื่อนไขของเวลาเนี่ยกับการส่งคำสั่งแบบ condition order ได้ด้วย ตั้งเป็น stop order ได้ด้วย แบบที่กุ๊กส่งให้ดูเมื่อวานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การส่งคำสั่งแบบ cancel date แล้วก็ day ตามเงื่อนไขของเวลาค่ะ ทีนี้เรามาดูคำสั่งอีก สองคำสั่งนะคะ ก็คือคำสั่ง FOK กับ IOC นะคะ เอา FOK ก่อน FOK นะคะ ย่อมาจาก Fill or Kill นะคะ เราจะใช้คำสั่งนี้ก็ต่อเมื่อเราต้องการออเดอร์ทั้งปริมาณและราคาเดี๋ยวนี้เท่านั้น หมายความว่าถ้าเราคีย์ไปปุ๊บ แล้วมันไม่ match ตามทั้งปริมาณทั้งราคาเนี่ยค่ะ มันจะ cancel ทิ้งทั้งหมดเลย เดี๋ยวกุ๊กจะลองคีย์ออเดอร์ให้ดู สมมติกุ๊กกด หนึ่ง สัญญา ที่ราคาเป็นราคาฝั่ง bid เก้าสองสองจุดหก นะคะ แล้วก็ validity เนี่ยเป็น FOK นะคะ พอกดไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น auto หนึ่งสัญญา เก้าสองสองจุดหก fill or kill นะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยพอเราคีย์เข้าไปแล้วมันไม่ match นะคะ เพราะว่าเราไปตั้งรอเนาะ มันจะ cancel ทิ้งเลย หมายความว่า order ไอตัวคำสั่ง FOK เนี่ยค่ะ มันจะใช้สำหรับคนที่ต้องการซื้อ position ไม้ใหญ่ แล้วเราอยากได้ทั้งราคาและปริมาณตอนนี้เท่านั้น ถ้าไม่ได้ทั้งคู่เราไม่เอาเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมติกูอยากได้ เก้าสองสองจุดหก แต่กูอยากได้ ห้าร้อย สัญญาอย่างเงี้ยค่ะ สมมติกูเคาะไปมันมีให้ไม่พอเนี่ย มันจะ cancel ทิ้งทั้งจำนวนนะคะ อันนี้คือ FOK ต่อไปตัว IOC ค่ะ IOC เนี่ย เราไปดูชื่อย่อ มันย่อมาจาก immediate or cancel ค่ะ มันคือการส่งคำสั่งคล้ายๆ FOK ต่างกันตรงที่ว่าเราต้องการทั้งจำนวนและปริมาณได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ถ้าได้ไม่ครบที่เหลือจะ cancel ยกตัวอย่างเช่น สมมติกุ๊กอยากได้ long เก้าสองสองจุดเก้า ห้าสิบ สัญญา กุ๊กคีย์เข้าไป ห้าสิบ สัญญา แล้วกุ๊กคีย์ เก้าสองสองจุดเก้า ถ้ามันมีแค่ offer ให้เราแค่ ยี่สิบหก สัญญานะคะมันจะ match เท่าที่มีให้ match แล้วที่เหลือมันจะ cancel ทิ้ง ตัวคำสั่งตัว FOK กับ IOC อ่ะ จริงๆ เป็นคำสั่งที่แอบงงเหมือนกันว่ามีคนใช้ด้วยเหรอ แต่ว่าก็อาจจะมีก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไม่ได้แค่กำหนดที่ราคาเท่านั้นน่ะ ต้องปริมาณเท่าที่อยากได้ด้วย ไม่งั้นไม่เอาเลย น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็น position ไม้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัว FOK กับ IOC ทีนี้คำสั่งสุดท้ายนะคะ Iceberg Iceberg ที่ย่อมาจากภูเขาน้ำแข็งนะคะ การใช้งานใช้ยังไง Iceberg เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่คนที่เป็นรายใหญ่อะต้องการซื้อ position สมมติอยากเล่น long ทั้งหมด ห้าร้อย สัญญา แล้วก็อยากจะตั้ง bid รอ แต่ว่าถ้าอยู่ๆเนี่ยไปตั้ง bid โผล่เข้าไป ห้าร้อย สัญญา มันจะทำให้คนอื่นที่เทรดเนี่ยเห็นแล้วตกใจ นึกออกไหมคะ Iceberg มันเลยเป็นการเหมือนซอยไม้ว่าเราจะค่อยๆซอยทุกๆกี่สัญญานะคะ สมมติตั้งเป็น ห้าร้อย อย่างนี้ แล้วกูอยากจะซอยทุกๆ ห้าสิบ สัญญา กูอาจจะตั้ง Iceberg ตรงเนี้ย ตรงตำแหน่ง Iceberg เนี่ยเป็น ห้าสิบ แล้วสมมุติเราส่งคำสั่งไป มันจะค่อยๆวางตรง เก้าสองสองจุดเจ็ด อะทุกๆ ห้าสิบ สัญญา พอ match ครบมันก็จะค่อยๆวางเข้าไปใหม่แบบอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นไอ้ตัว Iceberg เนี่ยก็เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการจะเทรดเยอะๆ แล้วไม่อยากจะให้เหมือนวางเข้าไปโจ้งๆแบบกระตกกระตากอะไรเงี้ย ต้องการแอบๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะตัว Iceberg เรื่องสุดท้ายนะคะที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ ก็คือตัวคำสั่งการกำหนดราคานะคะกับการกำหนดเวลาเนี่ยมันมีช่วงเวลากำหนดอยู่ว่าเราจะส่งคำสั่ง นั้นๆเนี่ยได้ในช่วงเวลาไหนบ้าง ซึ่งมันมีกฎเกณฑ์ที่บางช่วงเวลาเราส่งไม่ได้และส่งได้นะคะ กุ๊กสรุปออกมาเนี่ยให้เป็นตารางให้พวกเราเข้าใจจนครบถ้วนทุกคำสั่งเลยนะคะ อันแรกก่อนนะคะ ช่วงตลาดปิดและ pre-open มันหมายถึงว่าถ้าเราส่งคำสั่งในช่วงที่ตลาดยังไม่เปิดอะคำสั่งไหนบ้างที่เราจะส่งไม่ได้เลย ก็คือเราจะเห็นได้ว่าเราจะส่งคำสั่งแบบ เอ็ม พี เอ็ม เค ที หรือการกวาดเอาทุกราคาเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ ในช่วงเวลาของตลาด pre-open หรือช่วงเวลาของที่ตลาดปิดอยู่ เช่นเดียวกันกับ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล ก็ไม่ได้นะคะ สิ่งที่ส่งได้ก็คือการส่งคำสั่งแบบ limit นะคะ ซึ่งมีข้อกำหนดอีกว่าใน limit เนี่ยเราจะส่งโดยกำหนดเวลาเป็นได้แค่ Cancel Date Day แล้วก็ IOC ตัว FOK จะไม่ได้นะคะ มาที่ช่วงตลาดเปิดทำการบ้าง ช่วงตลาดที่เปิดทำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าแทบทุกคำสั่งส่งได้เกือบหมด จะมีไม่ได้เนี่ยก็แค่การใช้ เอ็ม พี เอ็ม เค ที หรือการกวาดทุกราคา match ไม่ครบที่เหลือ Cancel บน Cancel Date แล้วก็ Day เพราะอะไรถึง Cancel Date Day ใช้ไม่ได้ เพราะว่าคำสั่งเนี้ยมันอัตโนมัติอยู่แล้วว่ามันจะเป็นคำสั่งที่ match ทุกราคา ถ้าได้ไม่ครบที่เหลือมัน Cancel น่ะนึกออกไหมคะ ถ้าที่เหลือมัน Cancel อยู่แล้ว การกำหนดเวลาทิ้งไว้ไม่มีประโยชน์นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว เอ็ม พี เอ็ม เค ที บนช่วงเวลาเปิดทำการเนี่ยจะใช้ได้อยู่บนแค่ FOK กับ IOC นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข้อสรุปของช่วงเวลาที่เราสามารถใช้คำสั่งต่างๆได้นะคะ วันนี้กุ๊กก็มาเล่าประมาณนี้นะคะ ใครที่ยังจำช่วงเวลาหรือยังงงๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าคำสั่งเนี่ยมันมีหลายกลุ่มราคาเนี่ยก็สามารถบันทึกภาพนี้เอาไว้ใช้ได้ในอนาคตนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย